สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ Dart SDK ซึ่งก็เป็นภาษาที่ทาง Google นั้นพัฒนาขึ้นมานะครับสำหรับการที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ ความโดดเด่นของ Dart SDK ในตอนนี้ก็คือการพัฒนา Mobile Application นะครับร่วมกับชุดพัฒนาของตัว Flutter นะครับซึ่ง Flutter ก็จะเป็นการออกแบบ ยู ไอ นะครับแล้วก็มีภาษา Dart นะครับเป็นภาษาที่ใช้สำหรับการเขียนโครงสร้างการทำงานพื้นฐานของตัว Mobile Application ร่วมกับตัว Flutter นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด Dart นะครับ Dart SDK นะครับได้จาก เอช ที ที พี เอส นะครับ dart dot dev slash tool slash sdk slash archive นะครับซึ่งผมก็จะทำการ copy ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ สามารถที่เข้าไปดาวน์โหลดตัว Dart นะครับ SDK มาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถที่จะฝึกการใช้งานภาษา Dart ได้นะครับ เป็นภาษาที่ Google นั้นคิดค้นขึ้นมานะครับ ซึ่งตัว Dart นะครับ ตอนนี้ก็มีเวอร์ชันนะครับ สองจุดหนึ่งศูนย์จุดสอง นะครับสำหรับสำหรับ Windows Architecture เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ สามารถที่เข้ามาดาวน์โหลดได้จากไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งตัว Dart นะครับคล้ายๆกับการติดตั้งโปรแกรมโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็กำหนด path ของ System Environment ของ Windows ให้รู้จักกับตัว Dart นะครับ ก็สามารถที่จะใช้การเขียนโปรแกรมของตัว Dart ได้ ซึ่งสามารถที่จะติดตามที่ Channel ของเราได้นะครับ ว่ามี syntax ไวยากรณ์ทางภาษาอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งประโยชน์ของ Dart สามารถที่จะใช้ทำทั้ง Mobile Application สามารถที่จะใช้ทำทั้ง Web Application หรือว่า Desktop Application นะครับ เป็นภาษาของ Google แล้วก็ Support พัฒนาโดย Google สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ